สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2556 กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันธาริกาแก้วขาวค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรี พระวรราชาธินัดดามาศทรงพระกรุณาโปรดให้ผู้แทนพระองค์ค่ะ ตรวจเยี่ยมดูแลอาการของกระบือเพศเมียที่ถูกไฟไหม้ กองกำลังสุนราลีร่วมกับภาครัฐ ด้วยความมั่นคงค่ะ ปิดปฏิบัติการตามแผนยุทธสกัดกั้นยาเสพติด และการกระทำผิดทางด้านความมั่นคง รวมไปถึงบอร์ดผู้บริหารสโมสรฟุตบอลอุบล UMT FC เตรียมสร้างสนามแข่งขันใหม่ค่ะ ที่สามารถรองรับแฟนบอลได้มากกว่าถึง 2,000 คนค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงคำถามประจำวันลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะคำถามในวันนี้ค่ะ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะ พระราชทานชื่อให้กับลูกกระบือน้อยว่าอย่างไรค่ะ ตัวเลือกมี2ตัวเลือกค่ะ คือข้อที่1บารมี และข้อที่2โชคดีค่ะสำหรับผู้ชมที่ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรมาตอบคำถามได้ค่ะ ที่ 045265111 เฉพาะช่วงที่ออกอากาศสดเท่านั้นค่ะ มาเริ่มที่ข่าวแรกที่น่าสนใจของวันนี้ค่ะ ผู้แทนพระองค์เยี่ยมกระบือถูกไฟไหม้อำเภอเขมราช พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงพระกรุณาโปรดให้ผู้แทนพระองค์ตรวจเยี่ยมดูแลอาการป่วยของกระบือเพศเมียที่ถูกไฟไหม้ที่บ้านโคกสว่างอำเภอเขมราชค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2556 เวลา 10:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรี พระวรราชาธินัดดามาศทรงพระกรุณาโปรดให้พลตรีปรีชาบุญอำพลผู้ควบคุมการปฏิบัติราชการวังเทเวศเป็นผู้แทนพระองค์เดินทางมาตรวจเยี่ยมและดูแลอาการป่วยของกระบือเพศเมียของนายทองใสแสงสว่างอายุ 64 ปีที่บ้านเลขที่ 83 หมู่ 15 บ้านโคกสว่าง ตำบลหัวนา อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการและชาวบ้านให้การต้อนรับ สำหรับกระบือตัวดังกล่าวเป็นกระบือเพศเมียชื่อเจ้าน้อย ซึ่งในวันเดียวกันนี้เวลาประมาณ 9:29 น.เจ้าน้อยกระบือตัวดังกล่าวได้ให้กำเนิดลูกกระบือเพศเมีย สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ครอบครัวนายทองใสและชาวบ้านเป็นอย่างมากนายทองใสเล่าว่าเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2556 ที่ผ่านมาได้เกิดเพลิงไหม้กระท่อมกลางนาทำให้เจ้าน้อยกระบือท้องแก่อายุ 3 ปี ซึ่งตนได้ผูกเชือกมัดเจ้าน้อยไว้กับกระท่อมกลางนา เจ้าน้อยจึงไม่สามารถออกมาได้กว่าที่ตนและเพื่อนบ้านจะมาพบ กระท่อมก็ถูกไฟไหม้ทั้งหลัง ส่วนเจ้าน้อยมีอาการสาหัสถูกไฟไหม้ทั้งตัว และในวันนี้เป็นวันโชคดีของครอบครัวของตนเอง มีผู้แทนพระองค์มาเยี่ยมและเจ้าน้อยก็ได้ให้กำเนิดลูกกระบือในวันเดียวกัน อีกทั้งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ได้ทรงรับเจ้าน้อยไว้ในความดูแลรักษาทำให้เป็นที่ปลาบปลื้มใจแก่ครอบครัวและวงศ์ตระกูล อย่างหาที่สุดมิได้ นับเป็นวาสนาของเจ้าน้อย และขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้านนายสัตวแพทย์อภิชาติพวัง หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า อาการเบื้องต้นของเจ้าน้อยขณะนี้ แผลที่ถูกไฟไหม้ก็เริ่มตกสะเก็ดแล้ว ไม่พบอาการติดเชื้อหรืออักเสบ สามารถกินหญ้าได้ปกติ โดยภาพรวมมีสุขภาพแข็งแรงและดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนลูกของเจ้าน้อยนั้นจากการตรวจเบื้องต้นพบว่าปกติดี อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จะได้ติดตามดูแลกระบือสองแม่ลูกนี้อย่างใกล้ชิดต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา หลังทราบว่าเจ้าน้อยได้ให้กำเนิดลูกกระบือเพศเมีย ทรงพระราชทานชื่อให้กับกระบือน้อยว่าบารมี
ทางด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 จัดการอบรมการใช้งานระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ e-Office ให้แก่ผู้บริหารบุคลากรในสถานศึกษาในสังกัดค่ะ เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สำนักงานวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายประวิตรหลักคาขออภัยค่ะ นายประวิตรหลักบุญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการขยายผลการใช้งานในระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Office ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่ 29 ระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 สิงหาคม 2556 เพื่อให้บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 และโรงเรียนในสังกัดมีความรู้ความเข้าใจและสามารถใช้งานระบบงานอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Office ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้การปฏิบัติงานระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ e-Office ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและเขตโรงเรียนในสังกัดมีความสะดวกรวดเร็ว ลดขั้นตอนและระยะเวลาในการรับส่งหนังสือและตรวจสอบได้ เพื่อให้ระบบดังกล่าวได้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ โดยเฉพาะระบบสาระ ขออภัยค่ะ โดยเฉพาะงานระบบสารบัญเป็นหนึ่งในระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ที่จะบังคับใช้และเปิดให้ใช้พร้อมกันตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2556 จึงได้จัดโครงการอบรมดังกล่าวขึ้นสำหรับความเป็นไปเป็นมาในการจัดการประชุมเพื่อขยายผลการใช้งานระบบงาน ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Office ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้พัฒนาระบบงานมาทดแทนงานสารบัญ ที่ใช้ในงานปัจจุบันเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการรับส่งเอกสารราชการ ระหว่างสำนักงานส่วนกลางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและระดับโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 จึงได้จัดการอบรมใช้งานระบบดังกล่าวเพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
กองกำลังสุรนารีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐด้านความมั่นคง เปิดปฏิบัติการตามแผนยุทธการสกัดกั้นยาเสพติดและการกระทำความผิดด้านความมั่นคงค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2556 นายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดแผนปฏิบัติการตามยุทธการสกัดกั้นยาเสพติดและการกระทำผิดด้านความมั่นคงภายใต้ยุทธการยมนาร่มเย็น 01 โดยมีกองกำลังสุรนารีตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ปฏิบัติตามแผนยุทธการ ยมนาร่มเย็น 01 เข้าร่วมปฏิบัติการจำนวน 860 คน ที่สนามโรงเรียนบ้านทรายทอง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้การปฏิบัติตามแผนปราบปรามยาเสพติด และลักลอบค้าไม้พยุงและการกระทำความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงตามแนวชายแดนเป็นไปตามภารกิจในการลดบทบาทของผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด การลักลอบค้าไม้พยุงตลอดจนเพื่อลดระดับปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดทั้งการนำเข้าลำเลียงในพื้นที่ตามแนวชายแดนให้ลดลง สำหรับแผนยุทธการยมนาร่มเย็น 01 มีหน่วยงานเข้าร่วมสนธิกำลังจำนวน 10 หน่วยงานได้แก่กองกำลังสุรนารี ปกครองอำเภอหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง ตำรวจกองร้อยเฉพาะกิจ กองร้อยทหารพราน ตำรวจน้ำ ด่านศุลกากร และชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน โดยกำหนดแผนปฏิบัติการในห้วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน 2556 โดยมีแผนปฏิบัติภารกิจ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดการลาดตระเวนในเส้นทางรอง การซุ่มจับในพื้นที่เสี่ยงและตรวจค้นจุดผ่านแดนถาวร นอกจากนี้ยังจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนได้ทราบถึงสถานการณ์ปัญหายาเสพติด ซึ่งยังคงเป็นปัญหาสำคัญในระดับประเทศในขณะนี้ นอกจากนี้ยังได้เข้าปฏิบัติการตามแนวชายแดนด้านลำน้ำโขง ซึ่งถูกลำดับความสำคัญเป็นพื้นที่เพ่งเล็งในการใช้เป็นช่องทางลักลอบนำเข้าของยาเสพติดจากภายนอกประเทศ และพื้นที่เสี่ยงต่อการลักลอบนำเข้ายาเสพติด ได้แก่อำเภอเขมราฐ อำเภอนาตาล และอำเภอโพไซ อีกทั้งยังมีกระบวนการกระทำความผิดลักลอบขนไม้พยุงออกนอกประเทศ ซึ่งนับวันทวีความรุนแรง หน่วยงานภาครัฐจะต้องเข้าปฏิบัติการทั้งเชิงรับและเชิงรุกในการควบคุมพื้นที่ เพื่อจำกัดเสรีของกลุ่มขบวนการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมาย ยาเสพติดและการกระทำผิดต่อความมั่นคงของประเทศต่อไป
จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย รวมไปถึงดินโคลนถล่มในช่วงของฤดูฝน คาดว่าปีนี้ค่ะสถานการณ์น้ำคงจะไม่รุนแรงเท่าปีที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2556 ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานปล่อยเครื่องจักรกลเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย ซึ่งนายสุทธินันท์บุญมีเปิดเผยค่ะว่า สถานการณ์อุทกภัยในปีนี้ ภาพรวมปริมาณน้ำในแม่น้ำสายหลักและสายรอง มีปริมาณน้อย ถึงแม้ว่าจะมีพายุเข้ามาบ้างแล้ว 2-3 ลูกก็ตาม ปริมาณน้ำยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรรม ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี และในปีนี้ค่ะ คาดว่าจังหวัดอุบลราชธานี คงไม่ประสบปัญหาอุทกภัยอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม จังหวัดอุบลราชธานีได้เตรียมพร้อมรับมือกับ การจัดทำแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย รวมไปถึงดินโคลนถล่ม ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งได้เตรียมกำลังคน วัสดุอุปกรณ์ ยานพาหนะ เรือท้องแบน เครื่องสูบน้ำ เครื่องมือสื่อสาร โทรคมนาคมทั้งเครือข่ายหลัก และเครือข่ายสำรอง ตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ไว้ให้พร้อมใช้ได้ทันที โดยได้มอบหมายให้มิเตอร์เตือนภัยแก่ผู้ดูแล บันทึกข้อมูล และรายงานเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ค่ะ ยังได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยของจังหวัดของอำเภอ และจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาตลอด 24 ชั่วโมง และมอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ความสำคัญในการจัดหาพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิง และล้างท่อระบายน้ำในเขตชุมชน ขุดรอกคูคลอง แหล่งน้ำสาธารณะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ
ทีนี้นะครับในเรื่องของอุทกภัยของอุบลราชธานีเนี่ยณเวลานี้จริงๆเนี่ยนะครับน้ำยังขาดอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีพายุเข้ามาสักลูกสองลูกที่จะมีผ่านไปเนี่ยครับปริมาณน้ำของเราก็ยังไม่พอเพียง นะครับแล้วก็ในแม่น้ำลำคลองนั้นเรายังสามารถที่จะรับน้ำได้เป็นจำนวนมากถ้าเกิดไม่มีพายุเข้ามา 2-3 ลูกต่อเนื่องกันเนี่ยผมคิดว่าปีนี้บ้านเราคงไม่ประสบอุทกภัยครับ ในส่วนของจังหวัดเองนั้นในเรื่องของภัยต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยก็ดีอัคคีภัยก็ดีนะครับหรือภัยในหลายๆประเภทเนี่ยเราต้องมีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วโดยเฉพาะหน่วยงานหลักซึ่งถือว่าเป็นเจ้าภาพที่จะรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปภ.จังหวัดก็ดีนะครับของเราโชคดีอย่างว่าเรามีปภ.เขตนะครับเขต13อยู่กับเราด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเรามีการเตรียมพร้อมตลอดนะครับ24 ชั่วโมงแล้วก็เตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ประกอบกับจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยเรามีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรามีเทศบาลนครเรามีเทศบาลหลายแห่งที่มีศักยภาพงั้นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆในเกี่ยวกับในการช่วยเหลือพี่น้อง ที่จะประสบภัยนั้นนะครับเราสามารถที่จะบูรณาการกำลังกันได้ครับก็ถือว่าความพร้อมของเราสูงครับ
โรงเรียนเบญจมมหาราชจัดประชุมเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจังหวัดอุบลราชธานีและพิธีเปิดป้ายเครือข่ายค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกา นายประวิทย์หลักบุญผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 เป็นประธานเปิดการประชุมผลการดำเนินงานเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจังหวัดอุบลราชธานีและพิธีเปิดป้ายเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจังหวัดอุบลราชธานีที่โรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานี ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดให้เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาและกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานเพื่อยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในเครือข่ายให้สูงขึ้น การประชุมในครั้งนี้จึงเป็นการติดตามประเมินผลการดำเนินงานเพื่อยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในเครือข่ายเพื่อประชุมและนำเสนอผลการดำเนินงานของเครือข่ายและทบทวนบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารเครือข่ายโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยคณะกรรมการศูนย์พัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้กิจกรรม 13 ศูนย์และโรงเรียนทั้งสิ้น 61 โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 จำนวน 59 โรงเรียนและสังกัดสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษจำนวน 2 โรงเรียนคือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 และโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล
บอร์ดบริหารสโมสรฟุตบอลอุบล UMTFC ค่ะ เตรียมสนามแข่งขันแห่งใหม่ ที่สามารถรองรับแฟนบอลได้มากกว่า 20,000 คนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรศักดิ์ จินารัตน์ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สโมสรฟุตบอลอุบล UMTFC พยัคฆ์ร้ายแม่น้ำมูลใน AIS Division 2 ลีกภูมิภาคโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยนายพงศักดิ์มูลสาร ประธานสโมสร และนายณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์ ประธานฝ่ายเทคนิคสโมสร นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมสถานที่สำหรับสร้างสนามแข่งขันใหม่ ที่มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น ตำบลจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยในระหว่างการเยี่ยมชม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรศักดิ์ จินารัตน์ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสโมสรฟุตบอลอุบล UMTFC ได้เปิดเผยว่า หลังจากที่มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักในการสนับสนุนทีมเป็นปีแรก ผลงานของทีมถือว่าทำได้ดีอยู่ในอันดับต้นๆของตาราง จนทำให้มีโอกาสเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีก รวมถึงกระแสตอบรับจากแฟนบอลชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดค่ะมีแผนการในการสร้างสนามแข่งขันแห่งใหม่เป็นของตัวเอง โดยในเรื่องนี้บอร์ดบริหารสโมสรได้มีการพูดคุยกันมาตลอด และจะทำการสำรวจออกแบบดำเนินการสร้างในเร็วๆนี้ โดยสถานที่ก่อสร้างสนามแข่งขันแห่งใหม่ของทีม ภายใต้ชื่อ UMT Stadium ตั้งอยู่บนถนนแจ้งสนิท ตำบลจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสนามแข่งขันแห่งนี้สามารถรองรับแฟนบอลได้มากกว่า 2,000 คน สนามแข่งขันแห่งนี้จะประกอบด้วยห้องแถลงข่าว ห้องสื่อมวลชน ร้านขายสินค้าที่ระลึก ห้องนักกีฬาทีมเหย้าและทีมเยือน ห้องพักผู้ตัดสิน ห้องปฐมพยาบาล ศูนย์อาหาร ห้องประชุม ศูนย์ฟิตเนส รวมถึงห้อง VIP
รวมในอนาคตริมห้วยด้านอ่างเก็บน้ำด้านนู้นเราก็จะสร้างเป็นรีสอร์ทโรงแรมที่พักสำหรับบุคคลภายนอกบุคคลทั่วไปแล้วก็นักฟุตบอลของเราเอง เพื่อ ตอบสนองกับสาขาการท่องเที่ยวและโรงแรมของเราเองเพื่อนักศึกษาเราจะได้ฝึกงานด้วย
ครับจะสนามตรงนี้จะเปิดโอกาสให้หน่วยงานอื่นๆมาร่วม
เราจะถือว่า มหาวิทยาลัยจะรับใช้สังคมและเป็นหน่วยงานเป็นที่รวบรวม สันทนาการของคนจังหวัดอุบลและคนจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งเยาวชนและทุกคนก็เข้ามาใช้ได้เลย เราอยากทำอะไรให้เป็นศูนย์รวมในเรื่องของการกีฬาเพื่อสังคมเพื่อจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับจะ modify ใหม่ ให้เพิ่มศูนย์ฟิตเนสเป็น เราเอง
ทางด้านชลประทานที่ 7 อุบลราชธานีเฝ้าระวังระดับแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขงหลังจากหลายจังหวัดเกิดน้ำท่วมจากฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2556 เวลา 11:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานที่สะพานเสรีประชาธิปไตย จังหวัดอุบลราชธานี โดยในช่วงที่ผ่านมาได้มีฝนตกติดต่อกันมาหลายวันทำให้หลายจังหวัดเกิดน้ำท่วมเนื่องจากฝนตกหนัก สำนักงานชลประทานที่ 7 อุบลราชธานีได้เฝ้าระวังระดับแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขงหลังจากหลายจังหวัดเกิดน้ำท่วมจากฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และคาดว่าจะมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากในช่วงนี้ได้พัดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกีย และอิทธิพลจากพายุโซนร้อนกองเร ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งจึงขอให้ประชาชนรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเนื่องจากอาจจะทำให้เกิดเป็นไข้หวัดได้ในช่วงนี้ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกหนาแน่น70%ของพื้นที่ส่งผลให้บริเวณลำห้วยสาขาต่างๆเริ่มมีน้ำไหลเข้าพื้นที่การเกษตรนาข้าวของเกษตรกรมีน้ำขังช่วยให้ต้นข้าวเจริญงอกงามหลังจากที่ต้องเผชิญกับภัยแล้งมายาวนานนอกจากนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานียังประกาศเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในราบเชิงเขา ระวังดินโคลนถล่มเนื่องจากปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดินอุ้มน้ำไว้เป็นจำนวนมากและอาจทำให้หน้าดินเลื่อนไหลได้
จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกหนักในขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะเตือนประชาชนให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักในช่วงนี้ค่ะ 7 สิงหาคม 2556 เวลา 8 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณทุ่งศรีเมืองถนนอุปราชจังหวัดอุบลราชธานีโดยสภาพทั่วไปภายในจังหวัดได้มีท้องฟ้ามืดครึ้มเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ได้เกิดฝนตกลงมาในช่วงที่การจราจรคับคั่งทั้งผู้คนไปทำงานทั้งนักเรียนจะมาโรงเรียนทำให้การใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากในขณะที่ศูนย์อุตุนิยมภาคตะวันออกเฉียงเหนือรายงานลักษณะอากาศเตือนประชาชนในภาคอีสานให้รับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในช่วงนี้โดยร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดคลุมทะเลอันดามันบริเวณประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักเกือบทั่วไปประมาณ 70% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหารยโสธรอุบลราชธานีและอำนาจเจริญจึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในช่วงนี้พร้อมกับซ่อมแซมบ้านเรือนให้มั่นคงแข็งแรงรับพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นพร้อมพกร่มติดตัวไปด้วยเวลาเดินทางไปทำงานและไปทำธุระนอกบ้าน
ช่วงนี้ไปติดตามสกู๊ปน้ำตกห้วยหลวงค่ะ ทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่น้ำตกห้วยหลวง ซึ่งน้ำตกแห่งนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย เดินทางโดยรถยนต์จากอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยไปประมาณ 3 กิโลเมตรก็ถึงค่ะ เมื่อไปถึงน้ำตกห้วยหลวงแล้วเราต้องเดินลงบันไดไปอีกกว่า 200 ขั้น จึงจะถึงตัวน้ำตก ในระหว่างทางที่เราเดินลงไปนั้น จุดแรกจะมีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการชมธรรมชาติในมุมสูง และสามารถถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้ค่ะ จากนั้นเราก็เดินลงบันไดต่อไป ระหว่างทางนั้นเราจะเห็นพืชพันธุ์นานาชนิด แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของน้ำตกแห่งนี้ เดินไปสักพักเราจะได้ยินเสียงน้ำตกดังมาแต่ไกล ชวนให้เราอยากเดินลงไปให้ถึงตัวน้ำตกเร็วๆค่ะ หากนักท่องเที่ยวที่เดินลงไปยังตัวน้ำตกรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ระหว่างทางจะมีจุดพักให้หายเหนื่อยแล้วค่อยเดินทางกันต่อค่ะ
และแล้วเราก็เดินทางลงมาถึงตัวน้ำตกกันแล้วค่ะ น้ำตกห้วยหลวงจะเป็นน้ำตกที่ตกลงมาจากหน้าผาสูงประมาณ 45 เมตร หากเราเดินเข้าไปใกล้ๆ เราจะได้สัมผัสกับละอองของน้ำตกที่ลงมากระทบกับพื้นกระเด็นไปทั่วบริเวณนั้น และบริเวณโดยรอบจะมีหาดทรายสีขาวดูสะอาดตา เราจะรู้สึกได้ถึงความเย็นสบาย และความสดชื่นจากธรรมชาติรอบๆน้ำตกค่ะ มัวเพลินกับน้ำตกห้วยหลวงจนเกือบลืมเวลาเลยค่ะ เราคงต้องเดินทางไปท่องเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวแห่งอื่นอีกนะคะ วันนี้เราต้องลาจากน้ำตกห้วยหลวงกันไปแล้ว ในตอนต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนนั้นต้องติดตามชมกันค่ะ
ช่วงนี้ค่ะมาติดตามราคาอาหารสดจากตลาดสดเทศบาล 3 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ราคาเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ 130 บาท หมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 130 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ 120 บาท ราคาปลาค่ะ ปลานิลราคากิโลกรัมละ 90 บาท ปลาดุกค่ะราคากิโลกรัมละ 50 บาท ปลาช่อนค่ะราคากิโลกรัมละ 120 บาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 85 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 80 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 75 บาท ราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ 128 บาท ไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ 123 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ 118 บาท ไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ 113 บาท มาต่อกันที่ราคาผักสด ผักคะน้าค่ะ ราคากิโลกรัมละ 25 บาท กะหล่ำปลีค่ะ ราคากิโลกรัมละ 30 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 40 บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละ 30 บาทค่ะ
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไปประมาณ 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 39-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีฝนจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปประมาณ 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:12 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:44 นาทีค่ะ
ช่วงนี้ค่ะไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจกันค่ะ
เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดกิจกรรมถนนคนเดินครั้งที่ 2 ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาในระหว่างวันที่ 2 สิงหาคม 2556 ถึง 27 เมษายน 2557 ณ บริเวณถนนราชบุตรและถนนเลียบแม่น้ำมูล โดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง สินค้าทำมือ ของที่ระลึก สินค้าหลากหลายประเภท พร้อมการออกร้านจำหน่ายอาหารอร่อยถูกหลักอนามัย จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ร่วมกันจัดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักเยาวชนนานาชาติครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2556 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 ตุลาคม 2556 ณ หอประชุมศรีอัมพวัน โรงเรียนม่วง 30 อัมพวันวิทยา อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยสาขาศิลปะการแสดง คณะศิลปศาสตร์ ขอเชิญผู้สนใจเข้ารับชมการแสดงละครเพลง ม่านนางรำเดอะมิวสิคอล เขาโครงเรื่องจากบทประพันธ์ของตรีวิทย์นฤดม โดยกลุ่มนักแสดงจากนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในวันที่ 4 กันยายน 2556 เปิดแสดง 2 รอบเวลา 13:30 น.และ 17:30 น.ชมฟรีณโรงละครคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานี ขอเชิญเครือข่ายผู้อ่านภาพจดหมายเหตุ และผู้สนใจเข้าร่วมประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนข้อมูลภาพเก่าในอดีต ในรูปแบบการประชุมสัมมนาเครือข่ายผู้อ่านภาพจดหมายเหตุ ในวันที่ 6 กันยายน 2556 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16:30 น.ณ ห้องประชุมหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานี
ช่วงนี้ค่ะมาติดตามเฉลยคำถามประจำวันค่ะกับคำถามที่ถามไปว่า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระราชทานชื่อให้กับลูกกระบือน้อยว่าอย่างไรคำตอบค่ะ คือข้อที่ 1 บารมี สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะท้ายข่าววันนี้ค่ะขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาและก่อนออกจากบ้านวันนี้ค่ะอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะรวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ค่ะทาง www.facebook/rtv001 ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ